มูลนที่ฟาร์มหมูสังสงนำทีมโดยอาจารย์ทองใบปัดทำตามด้วยลูกทีมชั้นมัธยมศึกษาปีที่6กทับสามโรงเรียนสังสงที่อย่างหงษ์และห้องที่อยางไรของเราในวันนี้คือในนิสส่งตัญญาจากสังสงฟาร์มนะซึ่งนักเรียนทั้งหลายเนี่ยม .6 งทับสเป็นนักเรียนที่โรงเรียนวิชาการเรียนการเลี้ยงสัตว์ในท้องถิ่นครับอาชีพใหม่หลังโควิดสองวิชาซึ่งเขาเห็นว่ามองนี้ สั่สูงฟวามูน่าเป็นเรงเรียนรู้น่าจะเป็นแรงเรียนรู้ที่ดีที่สุดดูอยู่ละระแวกใกล้เคียงกับพ่อของานะครับวันนี้เขาได้เป็นโอกาสดีที่นักเรียนรูเนั่นสัมสูงยักษ์คมเนี่ยได้มาศึกษาดูงานอยู่งงงนี้นะครับเดี๋ก็นี่ท่านวิทยากร่อนคือคุณพ่อมุกสมปัญญาซี่เพื่อนเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับกระจให้ความรู้ครับผมเขานะครับเรื่องเรื่องกันเิียากรับครับรายได้ที่ได้รับจากการทำฟาร์มหนู ที่หามืนแล้วแต่กระแต,แแตหนูเขาหน่อยเขาไหลนี่คือลองลองเห็ดเบิ้งช่วงปีไม่เนี่ยถ้าเขามีหนูเนื่อที่สิงคาย,ยหรือน้อยที่มาจากกรุงเทพหรือแถ่บ้านมากินเนี่ยระยะเวลาเจ็ดแปดหมื่นสามารถเล็ดเงนินได้สามสี่หมืน่นถ้าหนูเขาไหลาขายวัฒนนะครับสำหรับหนูเนื้อ ภาพบรรยากาศต่างๆในการไปดูงานค่ะสำหรับขั้นตอนการเลี้ยงหนูนะ่าไม่ยากหนึ่งต้องเตรียมวงบอดซีเมนต์ขนาด80เซนติเมตรจำนวน2วงว,งวางซ้อนกันส่วนด้านล่างจะมีฝาปิดป้องกันไม่ให้หนูออก นำพ่อพันธ์ุแม่พันุ์หมูนาอายุประมาณ1ปีมาเลี้ยงในบ่อซีเมนที่เตรียมไว้ในอัตราส่วนพ่อพันหนึ่งตัวแม่พันสองตัวใช้เวลาเลี้ยงไปประมาณเดือนกว่ากว่าหมูนาก็จะผสมพันธ์ุและเริ่มตั้งท้องจากนั้นประมาณหเดือนหมูนาจะตกลูกออกมาเป็นอาชีพทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยแต่อยากทำธุรกิจสำหรับการเลี้ยงหมูเนื้อขายนี้ก็น่าสนใจเลยที ดีค่ะก่อนจากกันไปดิฉันก็ขอฝากแนวคิดเล็กๆน้อยๆไว้นะคะขยันไว้เถอดถึงไม่มีอะไรการาันตีว่าขยันแล้วจะรวยก็จงขยันต่อไปเถอดขอบคุณค่ะ